ช่วงเวลาล็อกดาวน์ของโควิดทำให้บล็อกเกอร์อย่างผมที่ปกติไม่เคยหยุดเที่ยวทะเล วันนี้ยิ่งห่างกับท้องทะเลมากยิ่งขึ้น เซิร์ฟสเก็ตคือกิจกรรมที่ผมค้นพบ และมันคือความท้าทายสิ่งใหม่ที่ผมโคตรหลงรักเลย เพราะมันเหมือนได้ฝึกสมาธิ ทุกจังหวะของการย่อยืด การเคลื่อนตัวไปมาอย่างอิสระของท่วงท่า เหมือนกับเจ้าแมนต้าเรย์บนหน้าปัดของนาฬิกา Seiko Prospex Save the Ocean แค่ได้ใส่นาฬิกาเรือนนี้ ก็ช่วยให้จิตวิญญาณที่รักท้องทะเลและความอิสระได้อยู่กับผมทุกครั้งที่สวมใส่